พันธะรักโลกคู่ขนาน มือหนาใหญ่เอื้อมไปจับยังหลอดแก้วที่บรรจุน้ำหอม ซึ่งเป็นกลิ่นของดอกกุหลาบสีขาวแสนเย้ายวน ที่สกัดมาจากเลือดของดีเมอร์ ปลายจมูกโด่ง ก้มลงไปสูดดม ก่อนจะแสดงสีหน้าเคลิบเคลิ้ม คล้ายกับคนกำลังโดนมอมเมาด้วยสารเสพติด เหมือนกำลังล่องลอยอยู่ในฟองอากาศ ที่เบาสบาย ไร้สิ้นซึ่งความกังวลใดๆ อย่าเพิ่งสูดดมมาก เดี๋ยวจากสบายตัวจะกลายเป็นคลุ้มคลั่งแทน ดีแลนโซเอ่ยพูด ทั้งคว้าแก้วน้ำหอมในมือของเควินกลับมาตั้งไว้บนโต๊ะทดลองของตน โห นี่มันสุดยอดไปเลย เชื่อเถอะว่ามีคนยอมจ่ายหลายล้าน เพื่อให้ได้เป็นเจ้าของน้ำหอมขวดนี้ เควินแสดงสีหน้าพึงพอใจเป็นอย่างมากให้กับผลสำเร็จที่เขาลงทุนมหาศาล เพื่อที่จะสร้างน้ำหอมสุดแสนจะพิเศษนี้ขึ้นมา ใช่ มันสุดยอดไปเลย ในที่สุดการทดลองของฉันก็สำเร็จ แบบนี้เราก็สามารถนำเสนอสุดยอดน้ำหอมของพวกเราให้กับลูกค้าได้แล้วล่ะสิ ใช่ นายนัดลูกค้าของนายมาได้เลย ดีแลนโซเอ่ยตอบ ทั้งขยับยิ้มให้กับเควิน พางมือก็จัดเก็บน้ำหอมดังกล่าวเข้าไปไว้ในตู้กระจก โอเค งั้นเอาเป็นพรุ่งนี้เลยดีไหม ได้สิ ฉันไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว ดีแลนโซตอบรับด้วยท่าทางสบายๆ นั่นจึงทำให้เควินขยับยิ้มมุมปาก เพราะคิดว่าคงได้เวลาที่เขาจะสะบัดดีแลนโซให้พ้นทาง แล้วครอบครองน้ำหอมพวกนี้ไว้เพียงคนเดียว ดีเลย งั้นพรุ่งนี้ ฉันจะนัดให้ลูกค้ารายใหญ่ของเราไปพบกันที่โรงแรมเค เวลาสิบโมง สรุปว่าเป็นสิบโมงพรุ่งนี้นะ แล้วน้ำหอมจะให้ฉันเป็นคนถือไป หรือนายเป็นคนถือไป ให้เกียรติที่นายเป็นคนทำการทดลองสำเร็จ ฉันจะให้นายเป็นคนนำน้ำหอมไป เควินเอ่ยตอบ พลางยิ้มอย่างมีเลศนัยให้กับดีแลนโซ และดูเหมือนว่าดีแลนโซเองก็ไม่ได้เอะใจอะไร กับแผนการที่เขาได้วางเอาไว้ โอเค งั้นเอาเป็นว่าพรุ่งนี้ ฉันจะเป็นคนนำน้ำหอมไปที่โรงแรมเคเพื่อพบกับลูกค้าของนาย กลับมาที่ทางด้านของดีเมอร์ เด็กหนุ่มยังคงนั่งนิ่งในห้องที่มืดมิด พางในหัวก็ได้แต่คิดว่าจะเอายังไงดี เขาจะหาทางหนีออกไปจากที่นี่ หรือว่าทำตามที่ดีแลนโซบอกว่าให้อยู่เงียบๆในห้องแห่งนี้ เขารู้ว่าเขาไม่ควรเชื่อใจดีแลนโซอีก แต่ไม่รู้ทำไม ความรู้สึกลึกๆที่อยู่ภายในกลับบอกให้เขาควรเชื่อฟังอีกฝ่ายและรออยู่ในนี้ ผมจะยอมเชื่อใจพี่อีกครั้งก็ได้ พี่ดีแลนโซ ดีเมอร์พึมพำก่อนจะนั่งกอดเข่าอยู่เงียบๆในห้องแห่งนั้น ไม่ต้องแปลกใจหรอกว่าทำไมเขาถึงยอมเชื่อใจดีแลนโซอีกครั้ง ที่เขายอมทำตามที่อีกฝ่ายบอก เหตุผลไม่ใช่เพราะคำพูดที่อีกฝ่ายพูดหว่านล้อมเขา แต่มันเป็นเพราะการกระทำก่อนหน้านี้ต่างหากล่ะ จำยาสลบที่เขาฉีดให้กับเควินก่อนหน้านี้ได้ไหม แน่นอนว่ายาสลบเข็มนั้นมันไม่ใช่ของเขา แต่มันเป็นของดีเลนโซที่แอบยัดใส่กระเป๋าเสื้อของเขา ตอนที่อีกฝ่ายโน้มตัวลงมากระซิบบอกเขาให้อยู่เงียบๆ ในระหว่างที่เขายังโดนมัดติดเตียงอยู่ในห้องทดลอง คิดดูสิ ว่าถ้าหากดีแลนโซอยากจะจับเขามาทดลองจริงๆ ทำไมอีกฝ่ายถึงได้แอบเอายาสลบเข็มนั้นให้เขา เหมือนรู้ว่าเควินจะเข้ามาวุ่นวายกับเขา แล้วอีกอย่างตอนที่เควินบอกว่าให้นำเขาเข้าไปอยู่ในแคปซูลกระจก ทำไมอีกฝ่ายถึงได้บอกว่าไม่ต้องล่ะ เพราะถ้าหากเขาถูกนำเข้าไปอยู่ในแคปซูลกระจก แน่นอนว่าเขาจะกลายเป็นเพียงเจ้าชายนิทราที่นอนหลับไหล ไม่มีโอกาสได้หนีไปไหนแน่ และในช่วงจังหวะที่เขากำลังคิดใคร่ครวญอยู่นั้น เสียงเปิดประตูก็ดังขึ้น แกรก พี่ดีแลนโซ ชิเงียบๆ อย่าส่งเสียงดัง ดีแลนโซยกมือขึ้นแตะที่ริมฝีปากเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าห้ามส่งเสียงดัง ก่อนเจ้าตัวจะเอ่ยพูดขึ้นอีกครั้ง นี่คือชุดสำหรับนักวิจัยที่อยู่ที่นี่ ใส่ซะ พี่หมายความว่ายังไง แม้จะยังไม่ค่อยเข้าใจ แต่ดีเมอร์ก็ยอมรับเสื้อผ้าจากมือของดีแลนโซมาไว้ในมือของตน ก่อนจะตั้งใจฟังประโยคต่อมาที่ดีแลนโซเอ่ยพูดขึ้น ออกจากห้องนี้ไปแล้วเลี้ยวขวา ตรงไป เลยประตูห้องที่สาม ให้เลี้ยวขวาอีกที จากนั้นให้มองหาทางเล็กๆ ที่เขียนคำว่าทางหนีไฟ แล้วเดินตรงไป มันจะมีบันไดเหล็กให้ปีนขึ้นไปโผล่ยังสวนหลังบ้านของคฤหาสน์แห่งนี้ นี่พี่ ไม่ต้องถามมาก เรามีเวลาแค่สามสิบนาทีเท่านั้น เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่เหล่าบริการจะผลัดเปลี่ยนกันไปทานข้าว และไม่ค่อยสนใจทางหนีไฟตรงนี้ เพราะฉะนั้นหนีออกไปจากที่นี่ซะ แต่ว่าไม่มีคำว่าแต่ดีเมอร์ รีบหนีไป ก่อนที่เราจะเป็นอีกหนึ่งคนที่เข้าไปอยู่ในแคปซูลกระจกนั่น ดีเมอร์แสดงสีหน้าลังเล เพราะอย่างที่บอกว่าเขาอยากจะช่วยโอเมก้าทุกคนที่อยู่ในแคปซูลกระจกนั่นออกมา แต่ทว่าเขาเพียงคนเดียว คงไม่สามารถทำอะไรได้ ดีไม่ดีอาจจะโดนจับเข้าไปอยู่ในแคปซูลกระจกนั่น อย่างที่พี่ดีแลนโซบอก ก็ได้ ผมจะหนีไปจากที่นี่ ขอบคุณนะครับ ที่ช่วยผมและไม่จับผมเข้าไปทดลอง แต่ว่าผมไม่เชื่อหรอกนะ ว่าพี่จะเป็นคนเลวทำน้ำหอมจากเลือดมนุษย์จริงๆ เด็กน้อย ยังไงก็ยังคงเป็นเด็กน้อยอย่างนั้นสินะ ดีเมอร์ ดีแลนโซขยับยิ้มมุมปาก ก่อนจะออกจากห้องนั้นไป ไม่ได้พูดคุยอะไรกับดีเมอร์อีก และเมื่อดีแลนโซออกไปแล้ว ดีเมอร์ก็รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าในทันที ก่อนค่อยๆแง้มประตูออกไป แล้วพยายามทำตัวให้เป็นปกติที่สุดเพื่อให้กลมกลืนกับนักวิจัยคนอื่นที่เดินสวนทางกับเขา และโชคดีที่นักวิจัยพวกนั้นพากันก้มหน้าก้มตาดูเอกสารในมือของตัวเอง ไม่ได้สนใจเขาที่เดินผ่านไป นั่นจึงทำให้เขาพ่นลมหายใจออกมา ก่อนรีบสาวเท้าเดินเลี้ยวขวาไปยังทางที่ดีแลนโซบอก และเมื่อเดินไปถึงทางหนีไฟ เขาก็เจอกับบันไดเหล็กที่มีแสงสว่างจากด้านบนส่องลงมา เขาจึงไม่รีรอที่จะรีบปีนขึ้นไป เฮ้อ ทำได้แล้ว อืม ดีเมอร์เอ่ยพูดอย่างโล่งอก เมื่อเขาเปิดฝาตะแกรงออกมา แล้วโผล่ขึ้นมายังบริเวณสวนหลังบ้านของเควิน ก่อนจะส่งเสียงอื้ออึงออกมา เมื่อโดนมือหนาของใครบางคนตรงเข้ามาปิดปากของเขา แล้วลากเข้าไปหลบหลังพุ่มไม้ ใจเย็นๆเด็กน้อย นี่ฉันเอง เสียงทุ้มที่แสนคุ้นเคย ทำให้ดีเมอร์ที่พยายามดิ้นต้องหยุดชะงักก่อนค่อยๆหันกลับมามองคนด้านหลัง เมื่ออีกฝ่ายเอามือที่ปิดปากของเขาออก คุณเอธาน ชิเบาๆ เดี๋ยวบอดี้การ์ดพวกนั้นก็ได้ยิน เอธานพูดทั้งจ้องมองไปยังบอดี้การ์ดสองคนที่กำลังเดินผ่านตรงนี้ไป และเมื่อสองคนนั่นเดินผ่านไปแล้ว เขาก็หันกลับมายิ้มให้กับเด็กหนุ่มที่แสดงสีหน้าแปลกใจให้กับเขา คุณมาที่นี่ได้ยังไงครับเนี่ย ก็มารอรับภรรยาไง เอ๊ะ ทำไมคุณรู้ล่ะครับว่าผมอยู่ที่นี่ ลืมไปแล้วหรือไงว่าฉันเป็นตำรวจ เมียหายทั้งคน ทำไมฉันจะไม่รู้ล่ะ ว่าหายไปไหน งั้นทำไม เอาละเด็กน้อย อย่าเพิ่งสงสัยอะไรเลย รีบออกจากที่นี่กันก่อนเถอะ เอธานพูดก่อนจะจูงแขนดีเมอร์ให้เดินตามเขาไป และเมื่อพวกเขาออกมาถึงด้านนอก ดีเมอร์ก็พบว่ามีรถมารอรับพวกเขาอยู่ก่อนแล้ว นี่ผู้หมวดการเซฟ เพื่อนร่วมงานของฉัน เอธานแนะนำให้ดีเมอร์ได้รู้จักกับเพื่อนร่วมงานของตน ภายหลังที่ทั้งหมดขึ้นมาบนรถ แล้วกำลังเคลื่อนตัวออกสู่ถนน ยินดีที่ได้รู้จักครับผู้หมวด ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันครับ คุณดีเมอร์ ผู้หมวดการเซฟหันหน้ามายิ้มให้กับดีเมอร์ ก่อนจะหันไปทำหน้าที่ขับรถของตัวเองต่อ โอเคผู้หมวด เดี๋ยวคุณไปส่งพวกผมที่อพาร์ตเมนต์ของแม่ผมแล้วกัน เอ๊ะ อพาร์ตเมนต์คุณแม่ของผู้กองเหรอครับ ผู้หมวดการเซฟแสดงสีหน้าแปลกใจให้กับการเอ่ยสั่งของเอธาน พอเท่าที่เขารู้มานายหญิงของตระกูลริกาโด หรือจะพูดอีกอย่างก็คือ คุณแม่ของเอธาน เสียไปตั้งนานแล้วไม่ใช่หรอ แล้วทำไมอีกฝ่ายถึงบอกให้เขาไปส่งภรรยาของตัวเองที่อพาร์ตเมนต์ของแม่อีกฝ่ายล่ะ ผมลืมบอกคุณไปสินะ ว่า บี โอ คือแม่ที่แท้จริงของผม ฮะ ว่าไงนะครับ คุณ บี โอ คือคุณแม่ของคุณ ไม่ต้องอ้าปากกว้างขนาดนั้นผู้หมวด ขอโทษด้วยครับ ผู้หมวดการเซฟหุบปากของตัวเองลง พลางเอ่ยขอโทษเอธาน เมื่อดูเหมือนว่าเขาจะแสดงท่าทางที่ตกใจเกินเหตุออกมา ก็จะไม่ให้ตกใจได้ยังไงล่ะ เพราะที่ผ่านมาเขาคิดว่า บี โอ คือผู้ช่วยของเอธานมาโดยตลอด แล้วไงไปไปมามา บี โอ ถึงได้กลายมาเป็นแม่ของเอธานได้ล่ะ นี่มันเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากกว่าเรื่องที่เขาเพิ่งรู้ว่าเอธานกำลังคบอยู่กับโอเมก้าอย่างดีเมอร์ซะอีก ผมรู้ว่าคุณต้องตกใจ เอาเป็นว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องซับซ้อนน่ะ ไว้มีโอกาสผมจะเล่าให้ฟัง ความจริงถ้าไม่สะดวกไม่ต้องเล่าก็ได้นะครับ ผมแค่แปลกใจไม่คิดว่าคุณ บี โอ เป็นคุณแม่ของผู้กอง นั่นสินะ เป็นใครก็ต้องตกใจเป็นธรรมดา เอธานเอ่ยพูดกับผู้หมวดการเซฟเพียงแค่นั้น ก่อนจะหันกลับมาหาคนตัวเล็กที่นั่งเงียบอยู่ข้างตัว คล้ายกับในหัวมีเรื่องมากมายให้คิด ไม่ได้บาดเจ็บตรงไหนใช่ไหม อ่ะ เออ ไม่ครับ ดีแล้วล่ะ ขอโทษด้วยนะ ที่ฉันดูแลนายไม่ดี จนโดนจับตัวไป ไม่เห็นต้องขอโทษเลยครับ คุณเอธานไม่ผิดสักหน่อย เฮ้อ ยิ่งนายพูดแบบนี้ ฉันยิ่งรู้สึกผิด เอธานพูด ทั้งโอบคนตัวเล็กให้พิงศีรษะลงมาบนไหล่ของเขา และแน่นอนว่าดีเมอร์ก็ทำตามแต่โดยดี ก่อนริมฝีปากเล็กจะเอ่ยพูดขึ้น อย่าโทษตัวเองเลยครับ แค่ผมรู้ว่าคุณเป็นห่วงผม และออกตามหาผม แค่นั้นผมก็ดีใจมากแล้วครับ ก็เป็นซะแบบนี้ จะไม่ให้รักให้หลงนายจนหัวปักหัวปั๊มได้ยังไง เอธานพ่นลมหายใจออกมาอย่างโล่งอก ก่อนจะกดจูบลงบนหัวทุยของดีเมอร์ คล้ายกับปลอบขวัญให้กับเรื่องราวร้ายๆ ที่คนตัวเล็กไปเจอมา โดยไม่ได้พูดคุยอะไรกับดีเมอร์อีก นอกจากกระชับวงแขนที่โอบกอดคนตัวเล็กให้แน่นขึ้น